ภาคเกษตรของไทยเราตอนนี้เรียกได้ว่ากำลังอยู่บนทางแพร่งครั้งใหญ่เลยครับ ด้านหนึ่งก็คือวิธีเดิมๆที่เราคุ้นเคยกันดี แต่อีกด้านหนึ่งก็มีแรงกดดันจากทั่วโลกเลยที่กำลังบีบให้เราต้องเปลี่ยน และนี่คือเรื่องราวของทางเลือกครั้งสำคัญมากๆ ที่จะกำหนดอนาคตของประเทศเราเลยครับ ก่อนที่เราจะไปพูดถึงทางออกกันเนี่ย เราต้องมาทำความเข้าใจกันก่อนครับว่าทำไมการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้มันถึงกลายเป็นเรื่องที่เร่งด่วน แบบด่วนมากๆเลย สัญญาณเตือนภัยมันดังมาจากทั่วทุกทิศเลยครับ และมันก็กำลังส่งผลโดยตรงมาถึงเกษตรกรไทยทุกคนแล้ว ตอนนี้นะครับโลกเราไม่ได้เจอแค่วิกฤตเดียว แต่กำลังเผชิญกับสิ่งที่เรียกว่าวิกฤตซ้อนวิกฤต หรือ polycrisis ลองนึกภาพตามนะครับว่ามันเหมือนมีพายุหลาย ๆ ลูกมารวมตัวกัน ทั้งเรื่องโลกร้อนเอ่ยความขัดแย้งระหว่างประเทศเอ่ยแล้วก็เรื่องความมั่นคงทางอาหารอีก ซึ่งทั้งหมดนี้เนี่ยกำลังพุ่งเป้าตรงมาที่ภาคเกษตรของไทยแบบเต็ม ๆ เลยครับ แล้วเรื่องที่ว่านี้มันไม่ใช่แค่แนวคิดลอยๆอีกต่อไปแล้วนะครับ แต่มันมีเส้นตายที่ชัดเจนมากๆเลย กฎระเบียบใหม่ๆของทางยุโรปเนี่ยกำลังจะเริ่มบังคับใช้เต็มรูปแบบนี้อีกไม่กี่ปีข้างหน้านี้แล้ว นั่นก็หมายความว่าเวลานับถอยหลังได้เริ่มขึ้นแล้ว เวลาในการปรับตัวของเราก็น้อยลงไปทุกทีครับ หัวใจสำคัญของกฎใหม่ที่ว่านี้ก็คือคำว่า traceability หรือการตรวจสอบย้อนกลับได้นั่นเองครับ พูดแบบเข้าใจง่าย ๆ เลยก็คือ ต่อไปนี้เนี่ยคนซื้อในยุโรปเขาอยากจะรู้ให้ได้เลยว่า ยางพาราหรือน้ำมันปาล์มทุกล็อตเนี่ยมันมาจากสวนไหน และที่สำคัญคือสวนนั้นๆ ไม่ได้ไปบุกรุกพื้นที่ป่ามา โอ้โห นี่คือความท้าทายที่ใหญ่มากๆสำหรับเกษตรกรรายย่อยเป็นล้านๆคนเลยนะครับ ท่ามกลางแรงกดดันมหาศาลขนาดนี้ มันก็เริ่มมีแนวคิดใหม่ที่น่าสนใจมากๆ เกิดขึ้นมาครับ ไม่ใช่แค่การตั้งรับเฉยๆ แต่เป็นการมองไปข้างหน้า เพื่อพลิกวิกฤตให้กลายเป็นโอกาส สิ่งนี้เรียกว่าเกษตรกรรมเชิงฟื้นฟู หรือ regenerative agriculture ครับ คือต้องบอกว่าแนวคิดนี้มันไปไกลกว่าแค่การลดใช้สารเคมีนะครับ แต่มันคือการเปลี่ยนวิธีคิดไปเลย จากเดิมที่เราอาจจะมองว่าการเกษตรคือการตักตวงทรัพยากรจากผืนดิน ไปสู่การฟื้นฟูและคืนกลับทำให้ดินและระบบนิเวศโดยรวมมันสมบูรณ์ยิ่งขึ้นกว่าเดิมซะอีก หลักการสำคัญของมันมีอยู่ สาม ข้อใหญ่ ๆ ครับ ข้อแรกเลยคือ ฟื้นฟูชีวิตในดินทำให้ดินกลับมาอุดมสมบูรณ์อีกครั้ง สอง คือเปลี่ยนไร่นาของเราให้กลายเป็นแหล่งกักเก็บคาร์บอน ซึ่งอาจจะสร้างรายได้ใหม่ ๆ ได้ด้วย และสุดท้ายก็คือการเพิ่มความหลากหลายทางชีวภาพให้มากขึ้น จะเห็นว่าทุกอย่างมันเริ่มต้นและจบลงที่ผืนดินครับ ซึ่งเป็นรากฐานที่แท้จริงของการทำเกษตร เอาละครับ พอเราเข้าใจแนวคิดแล้วคำถามที่สำคัญมากๆต่อมาก็คือ แล้วใครล่ะ ที่จะเป็นคนนำการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นี้ เรื่องนี้มันไม่ได้จบแค่ในไร่นาของเรานะครับ แต่มันกำลังจะกลายเป็นประเด็นทางการเมืองที่ร้อนแรงมากๆสำหรับการเลือกตั้งครั้งหน้าที่กำลังจะมาถึง ในสนามเลือกตั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ที่จะถึงนี้ เราน่าจะได้เห็นการปะทะกันของสองวิสัยทัศน์ที่แตกต่างกันแบบสุดขั้วเลยครับ ทางหนึ่งเนี่ยเชื่อในพลังของเทคโนโลยีและกลไกตลาด แต่อีกทางหนึ่งกลับมองว่าไม่ได้ต้องเริ่มจากการปฏิรูปโครงสร้างและความเป็นธรรมก่อน ตารางนี้แสดงให้เราเห็นภาพที่ชัดเจนมากๆเลยครับ ฝั่งหนึ่งมองว่านวัตกรรม อย่างเช่น เอ ไอ หรือบล็อกเชนเนี่ยจะเข้ามาช่วยเพิ่มรายได้ให้เกษตรกรแบบก้าวกระโดดได้ ในขณะที่อีกฝั่งหนึ่งก็มองว่าถ้าเกษตรกรยังไม่มีสิทธิ์ในที่ดินทำกินของตัวเองอย่างมั่นคงเลย ต่อให้เทคโนโลยีมันจะล้ำสมัยแค่ไหน มันก็อาจจะไม่ได้ช่วยแก้ปัญหาที่รากเหง้าจริง ๆ ครับ แนวทางที่เรียกว่านวัตกรรมขับเคลื่อนเนี่ยนะครับ คือการเดิมพันครั้งใหญ่เลยว่าเทคโนโลยีที่พัฒนาจากส่วนกลาง ไม่ว่าจะเป็นภาครัฐ หรือบริษัทเอกชนใหญ่ ๆ อย่างเช่นโดรนเพื่อการเกษตร หรือว่าแอปพลิเคชันจัดการฟาร์มอัจฉริยะ จะสามารถยกระดับคุณภาพชีวิตของเกษตรกรส่วนใหญ่ในประเทศได้จริง ๆ แต่ในทางกลับกันเลย แนวทางปฏิรูปโครงสร้างสีเขียว ก็ออกมาโต้แย้งว่าปัญหาที่แท้จริงมันฝังรากลึกกว่านั้นเยอะ มันคือโครงสร้างที่ไม่เป็นธรรม อย่างเช่น การผูกขาดในตลาดปุ๋ยหรืออาหารสัตว์ เขาเลยมองว่าถ้าเราไม่ไปแก้ที่ต้นตอของปัญหาเรื่องอำนาจต่อรองเนี่ย เทคโนโลยีมันก็อาจจะกลายเป็นแค่เครื่องมือของคนที่มีทุนมากกว่าเท่านั้นเอง ทั้งหมดที่ว่ามานี้อาจจะฟังดูเป็นเรื่องนโยบายระดับสูงใช่ไหมครับ แต่จริง ๆ แล้วผลกระทบของมันเนี่ยเกิดขึ้นจริงกับพืชเศรษฐกิจหลัก ๆ ที่เป็นเหมือนเส้นเลือดใหญ่หล่อเลี้ยงคนไทยทั้งประเทศเลย เรามาลองเจาะลึกกันทีละตัวเลยดีกว่าครับ สำหรับยางพารากับปาล์มน้ำมันนะครับ กฎ อี ยู ดี อาร์ ที่ว่าเนี่ยไม่ใช่ภัยคุกคามที่อยู่ไกลตัวอีกต่อไป แต่มันคือความท้าทายซึ่งซึ่งหน้าเลย ที่มีต่อตลาดส่งออกที่ใหญ่ที่สุดของเรา ซึ่งถ้าดูจากตัวเลขแล้ว โอ้โห คิดเป็นสัดส่วนเกือบครึ่งหนึ่งของทั้งหมดเลยทีเดียว เรื่องนี้เลยทำให้ประเด็นการปฏิรูปที่ดินมันไม่ใช่แค่เรื่องความเป็นธรรมทางสังคมอีกต่อไปแล้วนะครับ แต่มันได้กลายมาเป็นเงื่อนไขสำคัญทางการค้าไปโดยปริยายเลย เพราะถ้าไม่มีเอกสารสิทธิ์ก็ไม่สามารถรับรองตามมาตรฐานใหม่นี้ได้ ทีนี้มาดูที่ข้าวกันบ้าง ความท้าทายจะแตกต่างออกไปครับ คือเราไม่ได้แข่งแค่เรื่องราคาแล้ว แต่เป็นเรื่องของประสิทธิภาพและคุณภาพด้วย ซึ่งถ้าดูตัวเลขผลผลิตต่อไร่เนี่ย เรายังตามหลังคู่แข่งอย่างเวียดนามอยู่เยอะมากเลยครับ นี่แหละครับคือเหตุผลว่าทำไมแนวคิดเรื่องข้าวไทยยั่งยืน ที่เน้นการฟื้นฟูดิน และลดการใช้สารเคมี ถึงกลายเป็นยุทธศาสตร์ที่สำคัญมากๆขึ้นมา และสำหรับข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ อันเนี้ยเป็นประเด็นร้อนเลยครับ เพราะปัญหาฝุ่นควัน พี เอ็ม สองจุดห้า ได้ลากอุตสาหกรรมนี้มาอยู่ใจกลางปัญหาสุขภาพของคนในภาคเหนือ จนทำให้เกิดคำถามที่มันตอบยากมากๆว่า ตกลงแล้ว ใครกันแน่คือผู้ที่ต้องรับผิดชอบ เกษตรกรรายย่อย บริษัทอาหารสัตว์ยักษ์ใหญ่ หรือมันเป็นปัญหามลพิษข้ามพรมแดนกันแน่ พอเราได้เห็นภาพรวมที่มันทั้งซับซ้อนและเชื่อมโยงกันไปหมดแบบนี้แล้วคำถามก็คือ เราสามารถสกัดบทเรียนสำคัญอะไรออกมาได้บ้าง เพื่อที่จะใช้นำทางอนาคตของเกษตรไทยต่อไปครับ บทเรียนข้อแรกเลยนะครับ และน่าจะสำคัญที่สุดด้วยนะครับ คือสีเขียวได้กลายเป็นมาตรฐานการค้าใหม่ของโลกไปเรียบร้อยแล้วครับ ความยั่งยืนไม่ใช่แค่ทางเลือกหรือเรื่องภาพลักษณ์สวยๆ อีกต่อไปครับ แต่มันคือใบเบิกทางหรือพาสปอร์ตสำหรับสินค้าเกษตรไทยที่จะเข้าไปแข่งขันในตลาดโลกได้ ประการที่ สอง ข้อมูลคืออำนาจครับ ในโลกการค้ายุคใหม่เนี่ย ความสามารถในการพิสูจน์ที่มาที่ไปของสินค้าได้อย่างโปร่งใส จะกลายเป็นสินทรัพย์ที่มีค่ามากที่สุดอย่างหนึ่งเลย เพราะมันคือสิ่งที่ใช้สร้างความเชื่อมั่นให้กับผู้บริโภคทั่วโลก และสุดท้ายครับ เรากำลังได้เห็นการตระหนักรู้ครั้งสำคัญว่า ความมั่งคั่งที่แท้จริงของภาคเกษตรเนี่ย มันอาจจะไม่ได้อยู่ที่ผลผลิตที่เราเก็บเกี่ยวได้ในแต่ละปีเท่านั้น แต่อยู่ที่สุขภาพของดินในระยะยาวต่างหาก นี่คือการลงทุนที่สำคัญที่สุดเพื่อความมั่นคงทางอาหารของพวกเราทุกคนครับ สุดท้ายแล้วเรื่องราวทั้งหมดนี้ก็นำเรากลับมาสู่คำถามตั้งต้นที่สำคัญมากๆสำหรับอนาคตที่กำลังจะมาถึงครับ ว่าทางรอดที่แท้จริงของเกษตรกรไทย คือนวัตกรรมที่ล้ำสมัย หรือคือความเป็นธรรมขั้นพื้นฐานกันแน่ หรือบางทีคำตอบอาจจะเป็นทั้งสองอย่างที่ต้องเดินไปพร้อมๆกัน ซึ่งคำตอบของคำถามนี้แหละครับ ที่จะเป็นตัวกำหนดโฉมหน้าของภาคเกษตรไทยไปอีกหลายสิบปีข้างหน้าเลยทีเดียว